เตื่นเต้น15วิอ่ะผมเดี๋ยวผมค่อยมาอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังเดี๋ยวผมขอว้าวตรงนี้ก่อนสิวินาทีครับ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยไม่เอาแบบ B D S P อ่าน้องเอ้ยเอ้ยเขารอบนี้ดูโอเคแตกต่างโปเกมอนพรีเซนต์สวัสดีครับ <I 'm S 1> ทุกคนผมอิชิฮาระจากเดอะโปเกมอนคอมพานี วันนี้วันที่27กุมภาพันธ์เป็นวันโปเกมอนเดย์นะครับวันนี้คือวันที่โปเกมอนเลสและโปเกมอนกีนวางขายเป็นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นเป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์โปเกมอนมันผ่านมาถึง29ปีแล้วนะครับตั้งแต่จุดกำเนิดของโปเกมอนแล้วพวกเรามาถึงวันนี้ได้ก็เพราะการซัพพอร์ตจากเทรนเนอร์ทั่วโลก ขอบคุณทุกๆคนนะครับตอนนี้ทุกคนสามารถที่จะสนุกกับโปเกมอนได้ในหลากหลายวิธีทุกๆวันพวกเราเองก็หวังว่าจะได้นำประสบการณ์ต่างๆมาให้กับพวกคุณเพื่อให้ชีวิตของพวกคุณกับโปเกมอนแต่ละวันมันสดใสขึ้นวันนี้เราจะบอกข่าวใหม่เกี่ยวกับโปเกมอนรวมถึงภาคใหม่ด้วยขอให้สนุกกับพรีเซนเทชันนี้นะครับนายคุณอิชิฮาระ เฮ้ยมีซีซั่นสองเหรอใช่ป่ะโปเกมอนคอนเซีย g e นะครับอันนี้ขอพูดอย่างภาคภูมิใจถ้าหากว่าคุณดูในเน็ตฟลิกซ์ภาคไทยนะครับภรรยาผมเป็นคนแปล โปเกมอนคอนเสียร์จพัไทยภรรยาผมคุณมิวกี้ฮัตเป็นคนแปลนะครับเฮ้ยเขาทำพัก2ใช่ป่ะเอออันนี้เรื่องนี้ดีมากนะครับตั้งใจทำมากพาคเนี้ย พางนี้ตัวเด่นของเขาก็จะเป็นโคดักโคดักน่ารักมากแล้วก็โคดักบกย,ยานดอนนะผมรู้สึกว่ <c oughs> าเขาพยายามดันโคดักเลยครับเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่น่ารักที่สุดล่ะสวัสดีครับผมอุุโนมิยะจากเดอะโปเกมอนคอมพานีนะครับ <Next. S 1> เป็น COO นะคนนี้ <c oughs> ต่อไปเราจะมีการประกาศใหม่ๆที่อยากจะบอกคุณนะครับ ในโปเกมอนโกจะมีโปเกมอนโกทัวร์ก็คืออิชูโก o บ a l วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับทุกคนสามารถเอ j นจอยได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่ถ้าจ่ายเงินเพิ่มก็จะได้ตัวดีๆเยอะจะมีแบคคิวเรมกับไวคิวเรมซึ่งโคตรดีใครเล่นโปเกมอนโกนะครับโคตรดีและยังมีโอกาสได้เจอกับชายนี่วิกตินี่นะครับแล้วก็แมลวิต t าด้วยมีโค้ดให้นะครับเอาไปเกาะกันได้เฮ้ยจะมาแล้วหรอ เฮ้ย hey, พี่หมีจะมาแล้วอ่า uh, อะไรโอเมก้ารูบี้ออาฟาชัไฟเดี๋ก่อนเชียเฮ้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 ยไพรยมอลอ๋อมาสอันนี้เป็นพวมอนมาสเตอร์ EX นะครับยูคิกับฮารุกะใช่ปะยูคิบอกว่าไม่ใช่เดี๋ย ชื่ออะไรแล้วนะถูกปะถูกปะเมนูใหม่ของโปเกมอนคาเฟ่มิกซ์นะครับอ่มาสเตอร์อีเอ็กซ์เป็นเกมที่ผมไม่ได้เล่นจริงอันเนี้ยน่ารักอุ้ยคนดูเป็นแสนจริงว่ะในในเนี้ย ในไลฟ์นะครับขนาดว่าเป็นเอเชียอิงนะน่าจะอินโดอะไรมาดูกันเพียบปมอมสลีปป่ะนี่สลีปแน่เลยเนี่ยปมอมสลีปครับเป็นหนึ่งในเกมที่ผมไม่ได้เล่นเหมือนกันแบนนิสเดอไนท์แมร์เออกำจัด ฝันร้ายเสียงเบาไปเหรอ,อเพิ่มได้เพิ่มได้โปเกมอนอยู่ไหนครับสุยคุณเฮ้ยมีมาพร้อมโฮโลแวรว่ะคนดูฝั่งญี่ปุ่นเจ็ดแสนเลยครับโอดจับเฮ้ยโอ้ตัวใหม่เอ้าเอา,เอาตัวใหม่มาเพียบ A new type of battle is also arriving, called 500. In it, a new feature called EOS technology allows you to gain special effects when you score a certain number of points. Plus, look forward to an updated map with updated wild Pokemon. The win condition is simple, be the first to score 500 points. ใครทำห้าร้อยคะแนนก่อนชนะเลยโปเกมอนยูไนต์นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง <g iggle> ในเกมที่เรียกว่า <g iggle> ได้รับความนิยมแล้วกันโปเกมอนพอกเกตอ่ะผมสายฟรีอะผมบอกเลยนะชุดใหม่ ตัวอะไรจะมาจ้ะเกมหมาสันหลัชันเลยอยู่ไนเนี่ยเล่นแล้วหงุดหงิดถ้าชาโน่ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยแนะนําว่าเล่นโปเกมอนโกดีกว่าให้ดูสิไอผมเห็นแวบมันอาเซอุดอะไรเต็มไปหมดเลยอาเซอุทีเอกเหรอเลืร้อยสี่สนั่นโดนโดนไค่ก,กี้ผมหัวหมดมันมาอีกแล้ว28โอ้โหมึงนีแล้วเหอ กูจะเอาเงินจากที่ไหนเล่นนะ่ะถามจริงเกมทุกวันเนี้ยแม่งออกกันแบบป้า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 อันนี้อะไรฮะการ์ดการ์ดการ์ดจริงการ์ดจริงว่ะการ์ดจริงว่ะประกาศใหม่วันนี้เลย กูตื่นเต้นนะการ์ติงอ่ะ EX เมกาลูกคาลิโอ EX เยตาบอลุลางเมกากลับมาร่าเมกากลับมาไอเชี่ยนจริงจริงเลือสามร้อยสี่สิบเมกาเซอร์ไนร่างเมกากลับมาสุดยอดโอ้โหล่างเมกากลับมาว่ะ เสียสามไพ่ป่ะเนี่ยตายแล้วเสียสามไพ่ป่ะเนี่ยเอาละครับต่อไปจะพูดถึงข่าวใหม่เกี่ยวกับวิดีโอเกมซีรีส์วิดีโอเกมนะครับโปเกมอนสการเลตและโปเกโมอนไวโอเรตพวกเราเองก็จะเฉลิมฉลองด้วย i ไอโฟนเคสเอ่อไม่ใช่โลตัมโฟนเคส Event, แล้วก็จะมีแมส o u t เบกนะครับปล่อยโปเกมอนชายนี่ <Pokemon S 1> <China. S 2> มากขึ้นนะก็ไปตามสเกดูที่ว่าได้เลยตารางที่ว่าได้เลยนะครับ <Ske leton. S 2> แล้วก็จะมีมัสก์เนียเอ่อวานลูเวนี่วาหรชื่ออะไรวะเอจอร์เคชื่ออะไรวะอ่ะเลยเนี่ยเพียบเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูวิดีโอนี้กันต่อครับเจตมอนลาวบนนเนอเฮ้ยไอย้มาจริงๆกลับมาให้เล่นใน Nintendo Switch ใช่ไหมต้องสตรีมกันอีกแล้วต้องสตรีมกันอีกแล้ว Oh my god รวมมันเลยครับรวมมันเลยพร้อมซ shuttle, มื้ออยู่แล้วกดสูตรปั๊มเงินเนออันนี้อันนี้เป็นสูตรปั๊มเงินจริงสูตรปั๊มเงินของโปเกมอนครับไม่ใช่เขาหน่าจะรวมเจน1เจน2มาให้เล่นนะครับาในมือถือเหรฮ้ยโร โคโลเซียมเฮ้ยโปโมอนโคโลเซียมหรืออะไรวะเฮ้ยคืออะไรอะให้เราเล่นโปโมอนบีจีซีแบบ ได้ภาพอย่างนี้หร,หรือไงเฮ้ยไม่เอาหน้าคุณจะทำได้จริงๆหรอคอสเพย์หรือว่าอะไรแบบครอสเพย์หมายถึง and โปเกมอนแชมเปี้ยนนาวอินเดเวล็อปเมนต์นินเทนโดสวิตช์แอนด์แอนดยของจริงรอวะ สิ่งที่เห็นคือไทเทิลใหม่ของโปเกม,มอนคือโปเกมอนแชมเปี้ยนไตเทิลน,นี้จะเน้นไปที่โปเกมอนแบทเทิลสำหรับคนที่ชอบโปเกมอนภาคหลักเราจะได้สู้กับเทรนเนอร์รอบโลกเพื่อให้ทุกคนได้สนุกกับ โปเกมอนแบทเทิมากขึ้นเกมฟรีเนี่ยจะเป็นคนพัฒนาตัวเกมภาคหลักนะครับแล้วก็มีโปเกมอนเวิร์เข้ามาช่วยในการทำงานเกมนี้ด้วยนะครับสามารถที่จะเล่นร่วมกันได้นะครับอยากจะเล่นที่ไหนแล้วแต่เลยแล้วสามารถที่จะเชื่อมต่อกับโปเ m o n Home ได้ด้วย ผมบอกเลยทัวนาเมนออนไลน์ผมกลับมาได้แล้วครับโอหายไปเกือบ10ปีทุกคนฮะหายไปเกือบ10ปีครับ7-8ปีได้มั้งหวังว่าคุณจะเฝ้ารอกันได้แบทเทิลกับโปเกมอนเทรนเนอร์ทั่วโลกนะครับผมมือให้ครับอันนี้อันนี้สุดยอดครับมันคือให้เราเล่นได้ดีเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องมานั่งทำตัวนั่งทำอะไรครับเอามาเล่นกันได้เลยอะไรแบบนี้นะส่งไปที่โทมัสนะครับอันนี้เป็นโปโลมอนออฟฟิศที่เม็กซิโกซิตี้โทมัสคอติโฮนะครับเป็นรีเจชั่นเดอร์เตอร์ของโปโลมอนอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับจะสามารถเล่นได้ในลาตินอเมริกานะครับ จะเพิ่มภาษาเข้าไปก็คือภาษาลาตินอเมริกาสเปนิชนะครับยังไงก็ตามนะผมอะสามารถจัดออนไลน์ทัวร์เวีนได้แล้วผมโอเคละโอเคละครับภาษาไทยอาจจะมีนะถ้าเอาว่ามันคอสลงมือถืออะสุดยอด Permitirá que millones de nuevos fans se unan a la comunidad global de Pokémon y se conecten con otros jugadores de formas nunca antes. Como parte de la Pokémon Company, me da la camboleta. Me que me da la camboleta. Me dice que me da Saber que los fans disfrutan aún más de jugar Pokémon en idioma local nos permite que los fans disfruten aún más de jugar Pokémon en su idioma local. Nos permite que más de jugar Pokémon en su idioma มันเหมือนเป็นการประกาศเลยนะว่าโปเกมอนมันยิ่งใหญ่พอที่จะทำแบบนี้ได้แล้วอะเ,ออเกมของฉันมันดีพอที่จะทําแบบนี้เพื่อให้คนเข้ามาเล่นอย่างนี้ได้สุดยอดสุดยอดสุดยอดชอบมากและสุดท้ายจะเป็นอัปเดตล่าสุดของ Pokemon l e g e น d a ครับ ภาพแบบ scarlet violet อันนี้คือมึงมิเรเรนะครับเห็นบ้าเป็นยุคปัจจุบันเนอะเออเป็นยุคปัจจุบันไม่ได้แบบย้อนอดีตโอ้โหเอออันนี้มันไม่ใช่ actual game footage มนะันภาพมันสวยนะ <c oughs> เอ้ยเอ้ยจีนสองจีนสองแล้วก็จนเย้วานิโนโกชิโคลิต้าแล้วก็พกขบู ดีใจมากดีใจมากวันนี้เราโกะมาอ่าหวาบขึ้นโอ้ขึ้นไปบนหลังคาลนะโอ้อันนี้อันนี้แตกต่างอันนี้แตกต่างมีมีแมปด้านด้านล่างด้านบนวันนี้นกโกอย่างงี้นั้นต้องมีร่างใหม่อ่ะบอกเลยนะเฮ้ยมันม่ร่างใหม่ว่ะเอ้ยคายิงจี้แล้วร่างเมกา้าเฉดอ คิดว่าร่างเมก้าตัวใหม่จะเป็นตัวอะไรอารูคาเลโอแล้วฮะเฉยดาฟึ้มฟึ้มฟึมฟึม,ฟมสู้กันแบบเมกา้านี่คือสิ่งที่โคตรสนุกเอ้ยไฟยเต้ของ ac ซีสีกาดครับร่าง50%เอเนลเจนด์ซีเอแค่นี้อ๋อขออีกได้ไหมฮะ ยังไม่หมดโปเกมอนเลเจนซีเอคือไทเติลใหม่ของโปเกมอนซีรีส์นะครับเรื่องราวจะเกิดขึ้นในเมืองมิอา,รอารเรเมืองที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนคาร์ลอสปริซึมทาวเวอร์จะอยู่กลางเมืองที่สวยงามเมืองนี้เมืองมิอาเรนี้อยู่ภายใต้าการปรับปรุงโครงสร้างเมืองใหม่นะเข้าสู่เทคโนโลยีนะครับ ที่ให้โปเกมอนและมนุษย์สามารถใช้ชี้ร่วมกันได้อย่างดีจริงๆนะเราจะได้เจอกับโปเกมอนสามตัวซึ่งจะกลายมาเป็นคู่หูของเราคือชิโคริต้าภกคาบูแล้วก็วานิโนโกะนะครับเราจะได้เรื่องหนึ่งในโปเกมอนสามตัวนี้ในการออกเดินทางไปกับเราในเมืองมิอาเร่และคนที่อยู่ในเมืองนี้และนี่คือคาแรคเตอร์ที่เราจะได้เจอตอนที่เรามาถึงเมืองมิอาเร่เราจะได้เจอกับเพื่อนใหม่ชื่อว่าอัลลี่ <Or S 2> อเออเบนกับทอนนี่เอเธอเบนกับอันนี้โรงแรมของเอซีและคู่หูของเอซีคือโฟลเวย์ <c oughs> เราจะได้เจอกับซ e o ของบริษัทน,นี้ที่เขาพัฒนาเมืองนะครับแล้วก็เลขาชื่อวินนี่ทุกคนที่เราได้เจอจะทำให้ช่วงเวลาที่เราอยู่ในเมืองมิอเอเรเนี้ยมันมัน,ม,นมันดีขึ้นสนุกขึ้นเพื่อช่วยให้โปเกมอนแล้วก็มนุษย์สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้จะมีส่วนที่เรียกว่าไวโซนในพื้นที่เหล่านี้จะอยู่รอบเมือง โปเกมอนในป่าก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้อ๋ออย่างนี้เลยเหรอโอ้ If you're having a hard time catching one, have one of your Pokemon use its moves to weaken the target, making it easier to catch. This game offers a style of Pokemon battling not seen. เกมนี้ก็จะมีเรื่องของ battle style ที่ใช้ในการ สู้แตกต่างจากเกมภาคอื่นๆนะครับสามารถเลือกสไตลอ์เลือกจังหวะการใช้ให้ดีนะครับก็จะเล่นได้ดีขึ้นสามารถที่จะหลบได้ด้วยโอ้โหบางว่ามันหลบให้ว่ะเจ๊เด้อยิ่งกว่านั้นโปเกมอนสามารถที่จะวิวัฒนาการร่างเมกาได้ด้วยเจดเอ้อ วิสมจริงมากขึ้นเนะสมจริงมากขึ้นใช่ครับตูมเมืองมีอเลเนี้ยก็กำลังเข้าไปสู่เมืองที่ทั้งโปเกม,มอนและมนุษย์เนี่ย อยู่ด้วยกันใช่ไหมก็จะมีประสบการณ์ต่างๆรอคอยเรารอยู่นะครับ <Z>. มาในช่วงปลายปี2025นะครับยังไม่จบโปรโมชั่นแมตช์แอนนอวเมนต์โปรโมชั่นแม,ชแนมนตมช์น,ชนะครับอันนี้น่าจะเกี่ยวกับตัวเกมนะมจบอย่างนี้เหรอ โปเกมอนเลจ end C A นะครับจะมีตารางในการวางตลาดในช่วงปลายปี2025นะครับหวังว่าทุกคนจะรอเราได้อีกสักหน่อยนะเพื่อที่จะทำการผจญภัยในเมืองลูเมิโหรือว่าเม,ม,ม,มืองมิอาเล่น,นะครับแล้ววันนี้ก็จะมีการประกาศเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูกันรับชมกันนะครับอันนี้คุณอุซุนมิยะนะฮะ ไม่พูดถึงเรื่องส่วนอดีตหรืออะไรเลยนะครับเป็นปัจจุบันล้วนๆก็โอเคก็โอเคเรายังไม่เห็นตัวใหม่อะไรเลยแต่ผมผมว่าผ่านวันนี้ผ่านปะผ่านไหยาวันนี้ผ่านไม่ผ่านหลายคนอะผมเชื่อว่าไม่ได้เล่นการ์ดไม่ได้เล่นหลายเกมใช่ไหมผมจะบอกว่าการที่เขาประกาศร่างเมกาในการ์ดเกมอะ่ะอันนี้แบบคิลเลอร์เลยนะมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่แบบหลายคนชอบแล้วแล้วมันทําเปลี่ยนเปลี่ยนการเล่นไปเลยนะครับแล้วก็อปโลมอนยูไนต์มีตัวใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ภาคแชมเปี้ยนคือเดอะเบสเลยครับภาคแชมเปี้ยนคือมันมันเป็นการประกาศอตว่าเกมปโลมอนแม่งยิ่งใหญ่พอที่จะทําแบบนี้ละคนเกมมันดีพอเกมมันสนุกพอที่จะทําแบบนี้ละนะครับแล้วก็ LegendCA ก็ได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างจากอันเก่าไปเยอะเลยนะครับ ที่ผมพูดไว้ในคลิปเมื่อเช้าถือว่าผ่านป่ะผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้ต้องพูดถึงแต่อดีตนะครับมันเป็นแบบการเล่าเรื่องของตำนานนะครับเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในปัจจุบันก็ได้ถ้ามันมีอะไรให้เล่าเนอะเออผ่านสัก60%เฉยเฉยสามีไม่ผ่านแค่70%็ะไม่พอร์ต่ภาคเก่าๆลงมาในสวิตหรอโอ้ยตอนแรกผมก็นึกว่าจะเอาแต่ไม่ใช่มันเป็นโปรบอนแชมเปี้ยนแต่ซึ่งซึ่งผมว่าดีกว่านะาซึ่งผมผมว่าโอเค ลุง AC เดี๋ยวก็เล่าเองแหละใช่ใช่ใช่แล้วก็เล่าเองแหละครับเนาะหลังจากนี้จะได้เห็นคนจัดทัวร์นาเมนต์เยอะขึ้นแน่แน่ใช่ครับภากทัวร์นาเมนต์คือผมอ่ะไม่ได้จัดออนไลน์ทัวร์นาเมนต์มาแบบนานมากนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วในออนไลน์ทัวร์นาเมนต์ผมอะ่ะโอ้โหผมเคยผมเคยเปิดรับสมัครแล้วคนเต็ม64คนภายใน5นาทีอะครับ เพราะว่ามันสะดวกครับการเล่นเกมแบบแค่ลงออนไลน์ใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็ไม่ต้องลงทุนหาสปอนเซอร์ไม่ต้องอะไรเลยครับโปโมอนแชมเปี้ยนนะเท่าที่ผมเข้าใจก็คือจะเป็นนั่นแหละครับเอาเอาส่วนของโปโลมอน v ี c มาลงให้เล่นในมือถือได้นะครับป๊มเงินได้เรรอนี่แกขอบคุณมากครับคุณบิ๊ก500ร้อยทัวร์เลยโอ้ยขอบคุณมากฮะนี่แกเห็นฉันปําเงินได้เหรอขอบคุณมากครับขอบคุณสําหรับขอบคุณสําหรับโดเนทนะฮะตามประกาศลูคาเรโอผมกิดลันบ้านเออลูคาเรโอมันแบบ อมันมันก็ตัวแบบตัวไฮไลท์ของไอ้น,นี่อยู่แล้วเนอะวันนี้คงจะเท่านี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะมีคลิปออกมาเรื่องของเรีกชันในวันพรุ่งนี้แนละ้วตัดมาให้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปทำโพสต์ในเพจก่อนใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็กดติดตามกันได้กด u b s c r i b e กันได้นะครับใน YouTube ช่องของผมนะครับก็ทำเกี่ยวกับการ์ดเกมโปเกมอนและเกมโปเกมอนเป็นหลักนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการเล่าเรื่องตำนานของโปเกมอนนะครับเป็นสายเล่าเรื่องว่างันเถอะนะครับก็อะไรถ้าชอบโปเกมอนอ่ะกดติดตามไว้ นะครับแล้วก็พวกบอร์ดเกมการเกมอะไรพวกนี้มีมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณสำหรับโดเนทด้วยขอบคุณสําหรับคนที่กดจอยเมมเบอร์มาด้วยนะครับคนที่จอยเมมเบอร์ก็จะมีสติกเกอร์สวยๆให้สวยป่าวะกดเดี๋ยวกดโชว์ <c oughs> ยังไงเจอกันนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเจอกันวันพรุ่งนี้เป็นพรุ่งนี้บอลหันกดไลค์ให้2ทีแล้วครับไอ้พวกบ้านี่ทีมจิโคริต้ามาทางนี้ผมโดนจิโคริต้าแน่เลยวะ โอเคยังไงเจอกันนะครับสวัสดีครับผม